ตอนหนูอยู่ในหีบสมบัติ บอสดูนี่สิครับ มันจะต้องมีเงินเป็นล้านๆอยู่ในนี้แน่ๆ ฉันบอกเป็นล้านครั้งแล้ว ไม่สมองแกเหมือนตูดไก่จริงๆ หาของที่มีค่าหน่อยสิเฟ้ย เอาละครับท่านผู้ชม เจ้าพวกโจรห้าร้อยยังอยู่ในบ้านของผมอยู่เลย พวกนั้นพยายามจะเอาของมีค่าในบ้านของผมไป โอเคท่านผู้ชมก็มาช่วยผมขับไล่โจรกันเถอะเว้ยตรงนี้ล็อกอะเราต้องหาทางอื่นเข้าโอ้ยจะเข้าทางไหนดีอ๋อรู้แล้วเข้าทางหน้าต่างเลยละกันนี่ และมองซ้ายมองขวามีโจรอยู่ไหมไม่อยู่ทางโล่งอุ๊ยและนี่อะไรเอ่ยที่เหยียบกับดักเอจะวางไว้ตรงไหนดีนะ อ่าเปิดประตูห้องนี้มีใครอยู่ไหมไม่มีใครอยู่เอาละห้องนี้ก็ไม่มีใครอยู่โอ้นี่ห้องครัวโอเคเดี๋ยวเราวางกับดักไว้ตรงนี้แน่จากนั้นเดี๋ยวเราก็หาของกันอู้ ตรงนี้เราก็เจอกับดักอีกแล้วครับท่านผู้ชมอุ๊ยตายแล้วเต่าเรียกพ่อต้องฉีดขับไล่เต่าซะหน่อยโอเคส่วนเราก็มาหาอะไรมาแงะหน้าต่างซะหน่อยแงะแงะแงะอ่าเสร็จเรียบร้อยละโอ้โหเฮ้ยนี่บ้านของเรานั่นเนี่ยทำไมเราจะต้องมาแงะบ้านทำนิสัยเหมือนโจรเลย โอเคและเรานี่ก็มาหากุญแจต่อนะครับและท่านผู้ชมก็สงสัยใช่ไหมครับว่าผมเอากุญแจมาทำอะไร ก็มาเปิดประตูบ้านยังไงล่ะถามได้โอเคเราได้กุญแจมาละเดี๋ยวเรานี่จะทำการไขประตูหลังบ้านก่อนนะคะเอาไว้กันหนีเจ้าพวกโจรห้าร้อยแล้วก็เก็บนี่เลยที่เหยียบกับดักจากนั้นเดี๋ยวเราวางไว้ในที่งั้นวางไว้นี่ละกันนี่ตรงนี้ชวบเรียบร้อยและถ้าเกิดพวกโจรเดินมาเหยียบปุ๊บก็จะขาเดี้ยงปั๊บทันทีจากนั้นเราก็ไปหาของต่อดีกว่าอู้อู้อู้น้ำดื่มชูกำลังแปซี่อ่ากินเรียบร้อยแล้วโหโหนี่อะไรอ่ะโอ้ยเจ้าหนูน้อยมาอยู่อะไรตรงนี้อ๋อ ผมคิดออกแล้วฮ่าฮ่าฮ่า โอ้ยโอ้ยโอ้ยเจ็บฮ่าฮ่าฮ่าโจรเหยียบกับดักเราเข้าไปแบบเต็มๆเลยสมน้ำหน้า โอเคเดี๋ยวเรานี่ทำให้โจรจดจำไม่มีวันลืมอุ๊ยอุ๊ยเหมือนโจรจะเห็นเราแล้วนะคะแต่แจ๊แต่แน่จริงก็จับให้ได้ดิเจ้าเด็กบ้าโอ้ยเล็บขบของฉัน <laughs> สมน้ำหน้าตาเอ๊ะเจ้าเด็กบ้าหยุดเดี๋ยวนี้นะ วายเรื่องอะไรจะหยุดล่ะอุ้ยลืมไปผมลืมว่ามีโจรสองคนเกือบไปแล้วเกือบถูกจับได้โอ้ยยังอยู่หรือเปล่าเนี่ยโอ้ โอเคเราก็ไปทำภารกิจต่อให้โจรนี่ได้รู้สำนึกซะบ้างว่าการเป็นโจรที่ขโมยของของคนอื่นที่ไม่ใช่ของตนพวกนั้นจะต้องเจอแบบนี้และท่านผู้ชมล่ะครับคิดยังไงครับกับคนที่เป็นโจรก็คอมเมนต์บอกผมด้วยละกัน เอาล่ะเราก็ได้ดาวมาอีกดวงหนึ่ง ดูห้องนี้สิ เฮ้ หีบสมบัติของแม่ผมอยู่ไหนนะอ๋ออยู่นี่นี่เองนี่หยิบหนูใส่เข้าไป จากนั้นก็ใส่ชีสเจ้าหนูอ่ะกินนี่ไปจะได้เงียบๆอย่าส่งเสียงดังนะ เอาล่ะช่วยฉันหน่อยละกันโอ้เจอดาวตรงนี้ด้วยเราเก็บดาวนี่เก็บเสร็จเรียบร้อยละจากนั้นเดี๋ยวเราไปหาที่แอบดูเจ้าพวกโจรกันเถอะอืดกระโดดลงมาจากชั้นสองดีนะที่ขาเราไม่หักโอ้ยถ้าเป็นชีวิตจริงเนี่ยขาหักขาเดี้ยงหัวหมุนไปนานแล้วโอเคแล้วเราก็มาดูโจรกันครับนั่นนั่นนั่นโจรกำลังเดินมา บอสดูนี่สิทายสิครับว่าผมเจออะไรเฮ้ยกล่องนี้จะทำให้เรารวยแน่ๆเลยเปิดเลยเปิดเลยโอ้โอ้โอ้ไม่เฮ้ยยากยากอ่า ขอโทษครับบอสเฮ้ยทำอะไรของแกวะ
ขอบคุณสมาชิก วี ไอ พี ที่ช่วยสนับสนุนช่องด้วยนะคะ และอย่าลืมกดแชร์ กดไลค์ กดติดตาม เป็นกำลังใจให้พวกเราทำตอนใหม่ๆออกมาด้วยนะคะ